เมื่อคืนเนี่ยครับพี่น้องวันที่ 13 ธันวาคมครับพี่น้อง หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรน้องอายสกุณาภรณ์ครับ ไปทำการแสดงอยู่ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ หลังจากที่ได้ตั้งเวทีสับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนทำการแสดงครับพี่น้อง น้องอาอายเกิดอาการบ่สบายครับมีไข้ขึ้นสูงครับพี่น้อง แล้วก็มี ป้าออยครับ ได้พาน้องอายสกุณาภรณ์ไปหาหมอ ก็ได้ยากลับมากินครับพี่น้อง พอหลังจากไปหาหมอกลับมาแล้วครับพี่น้อง ก็มียาลำดวน แม่หอย แล้วก็มีตู ซอยกันเซ็ตโตจนไข้ลดครับพี่น้อง ก็เฮ็ดให้แฟนคลับ FC อดเป็นห่วงบ่ได้ครับพี่น้อง ต่างก็มาให้กำลังใจ มาสอบถามอาการน้องอาอายว่าเป็นจั่งใดแหน่ หายดีละบ่ ทำการแสดงได้บ่ ก็หลังจากที่น้องอาอายไปหาหมอแล้วก็ทำการเซ็ตโตเรียบร้อยแล้ว น้องอาอายก็มาอัปเดตเจ้าของก่อนจะขึ้นทำการแสดงว่าหายไข้แล้ว แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ห่วงใยน้องอาอายนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ยาลำดวน แม่หอย แล้วก็มีตู้ที่ซอยเซ็ตโตให้น้องอาอายจนหายไข้จนไข้ลด ถือว่าน้องอาอายนี่เป็นเลือดนักสู้อย่างแท้จริงครับพี่น้อง เป็นไข้ ก็ยังมีสปิริต ที่จะทำการแสดงอยู่ พร้อมที่จะขึ้นฮ้องเพลงให้พ่อๆแม่ๆได้ฟังได้ม่วนซื่นกันหน้าเวที ก็เฮ็ดให้แฟนคลับ FC ปลาบปลื้มใจกันไปตามๆกันครับพี่น้อง หลายๆคนเองก็บอกว่าน้องนี่เก่งคัก เป็นเลือดนักสู้ สมกับเป็นลูกพ่อจ๋าโดยแท้จริง นี่ล่ะครับ แฟนคลับ FC เพิ่นก็ได้ ชื่นชมน้องอาอาย ด้วยความที่มีสปิริตสูง มีความรับผิดชอบ ถึงแม้ตัวเองจะ ยังบ่สบาย ก็ขึ้นฮ้องเพลง แสดงให้พี่น้องแฟนคลับ FC ได้ฟังได้ม่วนซื่นคือเก่า ถือว่าน้องอาอายสกุณาภรณ์เป็นเลือดนักสู้ครับ มีความอดทน มีความแข็งแกร่ง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ เยาวชนน้องๆหนูๆที่จะเอาเป็นแบบอย่าง บ่ว่าจะเว้าถึงในเรื่องความอดทน ความกตัญญู ความมีพรสวรรค์ ก็ให้แฟนคลับ FC ต่างก็ชื่นชมน้องอายมาโดยตลอดสำหรับความสามารถของอีหล่าอาอายสกุณาภรณ์เนาะพี่น้องเนาะ กับแฟนคลับ FC ก็ ให้น้องอาอาย หายไวๆจากการ บ่สบายเพื่อจะได้ทำการแสดง ให้พ่อๆแม่ๆได้ม่วนได้ซื่นกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ความคิดความรับผิดชอบเกินโตของน้องอะอายวัย 11 ปี นี่แหละคือมนต์เสน่ห์ของน้องอะอายเฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆปลาบปลื้มแล้วก็ชื่นชมยกย่องน้องอะอายว่ามีความสามารถมีพรสวรรค์ มีพรแสวงในการที่จะเป็นศิลปิน แฟนคลับ FC ก็ให้การสนับสนุนการ support น้องอายสกุณาพรต่อๆไปเนาะครับพี่น้องเนาะเพื่ออนาคตอันใกล้นี้นี่ล่ะครับน้องอายจะเป็นศิลปินที่โด่งดังและก็เป็นแนวหน้าของเมืองไทยอีกคนหนึ่งก็ว่าได้แฟนคลับ FC ก็ถ้าเบิ่งถ้าแย่งเบิ่งก็แล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะก็ขอให้น้องอะอายสกุณาพรหายจากไข้ไวๆแล้วก็ขอให้มีคิวงานปังๆๆตลอดปีฤดูกาลข้าม 2 ปี 3 ปีไปเลย ก่อนจากลาคลิปนี้ไปก็ให้พี่น้องแฟนคลับ FC อย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สู่คนนะครับเนาะแต่ก็อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวเอนำกันแล้วกันเนาะครับเนาะพ้อกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ